ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เอางานมือสอดมาให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำตามที่ลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่งขอแบบนี้ นะครับ ร่องตัวนี้เป็นร่องสามสิบสองนะครับ ที่ทำนี่นะครับ ทีนี้ก็แกะลายตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ไม่มีกันลื่นนะครับเพราะลูกค้าไม่ไม่ไม่เอานะครับ ทีนี้ก็แกะลายตรงนี้นะครับ งานก็ ประมาณนี้นะครับผลงานของผมนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับในทางช่องทางนี้นะครับ ผลงานก็ งานแบบบ้านๆนะครับ ก็ราคาก็หลักร้อยนะครับรวมส่งแล้วนะครับหลักร้อยเนี่ยนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ ท่านใดสนใจก็ งานพันท้ายครับ ไม่ว่างานพันท้าย ยิง พันท้ายของหน้าไม้ยิงปลาหรือว่าพันท้ายของ พี ซี พี นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ทำให้ตามสเปคของลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวนี้เราก็จะแพ็คส่งลูกค้าแล้วลูกค้าโอนตังมาให้แล้วนะครับ งานก็ บ้านๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับเพราะในนี้ก็ ก็จะลงงานเรื่อยๆนะครับเพราะในนี้ก็เริ่มจะ งานก็เริ่มจะทันกับสำหรับลูกค้านะครับ ก่อนหน้ามันก็ งานไม่ค่อยทันนะครับเพราะมันทำคนเดียวนะครับ ลองให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไอ้ตรงที่เป็น เขาเรียกอะไรที่เกตที่ของลูกค้านะครับตรงนี้ ระหว่างเกตที่อยู่นะให้ลูกค้าไปทำเองครับเพราะผมถ้าเกิดว่าเจาะไปแล้วเกิดมันไม่ตรงของลูกค้ามันมัน มันจะไม่สวยนะครับผมก็เลยลูกค้าไปเจาะเองมันแต่มันเจาะมันก็ไม่ยากนะครับมันก็เจาะแค่นิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะ ก็บากลงไปนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาเลยนะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ แล้วก็ฝาก ฝากงานด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ